ทำการเกี่ยวแล้วครับ เกี่ยวด้วยมือครับผม โอ้เร็วเลยพอสามสิบนาทีเลยเร็วเลย โอ้ทีมงานพลแพงมาตรฐาน <laughs> โอ้
ทีมงานนี้ปีหน้าติดต่อได้เด้อ
ติดต่อได้เลยไปเลย ทีมงานพลแพงนำทีมโดยป้าโจเนาะ มีแต่ผู้สาวได้เดี๋ยวนี้ ผู้ชายบ่เอาเลยทีมงานนี่ สาวล้วนๆเลยโอ้ โอ้สาวติ่มก็มาเนาะเนี่ยสาวติ่มป้าตัว เอาอีกสามสิบนาที แล้วทันทีเลยบาทนี่ ทั้งเฮดโอทั้งเฮดรายวันครับผม อยากให้แล้ววันเดียวจบ ขนาดลวงอุดโต้นเอเต้นครับ โอ้ ครับ ข้าวเจ้าไซพันธุ์ใหม่ครับผม แปลงนาสาธิตเป่าเอธิวัฒน์ครับพิกัดภูพานบ้านเราครับผม ทำการเกี่ยวมือครับวันนี้เสร็จวันเดียวครับ ข้าวเจ้าหอมสยาม ข้าวเจ้าสายพันธุ์ใหม่ครับได้ผลผลิตมากกว่าข้าวเจ้าหอมมะลิ สองจุดหนึ่ง เท่าครับ แปลงนาสาธิตเป่าเอกที่วัดออนซอนอีสานภูพานบ้านเราครับ